วันนี้พาแฟนๆสีสันบันเทิงมาเรียนเต้นรำค่ะ และต้องบอกว่ามิ้นเนี่ยต้องเป็นผู้หญิงที่น่าอิจฉาที่สุดในโลกแน่ๆ เพราะคู่เต้นของมิ้นวันนี้พี่ก้องค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเต้นแทงโก้กันนะครับ ตามมาครับ
ยังไม่ทันจะได้เรียนแทงโก้กับพี่ก้องอย่างที่แอบวางแผนเอาไว้ เกณฑ์หลงนางเอกตัวจริงของคุณเอื้อในอย่าลืมฉัน ก็ดอดมาฉกตัวพระเอกของเกาไปซะแล้ว ต้องบอกว่าฉากนี้โชว์ความสามารถของพระนางกันสุดฤทธิ์ทั้งคู่ต้องฝึกเต้นแทงโก้กันอยู่หลายชั่วโมง กว่าจะเต้นได้พริ้วขนาดนี้ รับรองว่าสาวๆที่เห็นพี่ก้องเต้นแทงโก้ต้องใจละลายกันไปเป็นแถบๆเพราะขนาดริต้าเองยังออกปากชมว่าพระเอกนักดนตรีคนนี้หัวไวเต้นเก่งแถมยังเท่สุดๆส่วนคนที่ปลื้มสุดๆก็คงไม่ใช่ใครที่ไหน นอกจากป้าแจ๋วที่อุตส่าห์เนรมิตฉากเต้นรำอันสุดแสนโรแมนติกนี้ขึ้นมา โดยเฉพาะฉากบอกรักสุดหวานของพระนางทำเอาทีมงานในกองเขินจิกหมอนกันเป็นแถวค่ะ
ฝีมือการเต้นรำครับ ออกการออกสเต็ป
พลิ้วพลิ้ว
ครับ
พี่ก้องเขาถนัดอยู่แล้วเขาเรียนแป๊บเดียวเราได้เลยค่ะจะบอกว่าพี่ก้องไม่เคยเต้นที่ไหนมาก่อนนะคะ
ครับคุณเล่น
ก็จะมีในละครเรื่องนี้ครั้งแรกในชีวิตของพี่ก้องเลย
เกิดมาไม่เคยเต้นเลยอ่ะเออมันเขินมากนะ
แล้วอันนี้เป็นเต้นแทงโก้ด้วยยากขึ้นมาอีกหนึ่ง
ใช
ใช่
step ใช่ไหมคะ
่
เคยดู
แต่พี่ก้องเก่งมากค่ะแต่ว่าแบบผู้หญิงต้องกรี๊ดแต่ว่าแจ๋วก็ให้เทคนิคนิดนึงว่าเวลาเราเอนตัวเนี่ยเราอย่าไปทิ้งน้ำหนักเดี๋ยวพี่ก้องเมื่อย <laughs> นี่ก็ถือว่ายากนิดนึงเหมือนกันค่ะ
แต่เต้นเก่งนะ สเต็ปของผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายหลายเท่า
เป็นโค้ช
96.24 ครับ
โห นี่ The Voice เลยใช่ไหม
ฮะ
กดหันนะ
กดป่ะกดป่ะ
เต็มร้อย กด
กด
มีไงก็กดอ่ะ